ละครเรื่องนี้นะ ฝันเด่นก็เหยียบชุดเจ้าสาวแหกแขวกไปแล้วเรียบร้อย ล่าสุดจะมีการทำ bubble ไอ้ฟองๆนะเออเป็นแบบเหมือนสบู่สบู่ แล้วเกิดเครื่องไม่มา นักแสดงและทีมงานจะทำยังไง เชิญชมค่ะ นี่ฉากแต่งงานสองหัวใจนี้เพื่อเธอ ละครพี่ก้องปิยะค่ะคุณคะ อุปสรรคนั้นมีมากมาย แต่ในฉากใหญ่ฉากนี้มาริโอนะ จะต้องเข้าฉากแต่งงงแต่งงานกับน้องมิ้นท์ชลิดา แต่ ฟองเนี่ยมันพี่ชูบอกมันต้องมีอะไรฟรุ้งฟริ้งนิดนึงอะนักแสดงจึงต้องช่วยกัน เป่ากันใหญ่เลย โอ้โหตอนแรกก็สนุกสนาน แต่พอเป่าไปเรื่อยๆคุณเคยเล่นใช่ไหมเป่าไปเรื่อยๆหน้ามันจะมืด สุดท้ายทีมงานต้องเอาพัดลมใหญ่ยักษ์มาตั้งกับคุณคะเพราะนักแสดงเป่ากันไม่ไหวแล้ว ก็เลยพัดลมเนี่ยเป่ากันไป ภาพจึงออกมาสวยงามเช่นนี้ ดูดีและดูแพง แถมไม่ต้องเปลืองตังค์เพราะเครื่องไม่มาสักที อ่ะฟังเสียงค่ะ
อันนั้น bubble นี่ไม่ใช่ที่ล้างจาน อ่าเป็น bubble ของของอเมริกาเรานำเข้ามา bubble นี้เราเรา เราซีเรียสเฉพาะ bubble เลยฮะ <laughs> อย่างอื่นเราปล่อยผ่าน ครับผมอันนี้เพื่อนเพื่อนทีมงานครับพี่ชูก็เป่าครับผมเป่าทุกคนเลย
ตอนนี้พี่ก้องปิยะประกาศเลยนะคะ ว่านักแสดงในวันนั้นรวมทั้งผู้กำกับและใครก็ตามที่ช่วยกันเป่าจะขึ้นค่าตัวให้นะคะแหมดีดีจริงๆเลย